ประชาชนและพุทธศาสนิกชนในจังหวัดจันทบุรีร่วมพิธีทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นจำนวนมากเพื่อสร้างความสิริมงคลเนื่องในเทศกาลปีใหม่ 2556 ให้กับตนเองและครอบครัวค่ะ ช่วงเช้าวันนี้ที่บริเวณตลาดน้ำพุอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ประชาชนและพุทธศาสนิกชนในจังหวัดจันทบุรีร่วมพิธีทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งมีนางสุการดาสุทธิพัฒนกุล นายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี พร้อมด้วยนางสาวแววตาชีพสมุทร รองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทบุรี ได้เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โดยมีประชาชนในจังหวัดจันทบุรีร่วมทำบุญตักบาตรเป็นจำนวนมาก เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ 2556 โดยมีพระครูสิริปัญญาวงศ์เจ้าคณะอำเภอขลุงเจ้าอาวาสวัดสวนมะม่วง เดินนำบิณฑบาตคณะสงฆ์และสามเณรพร้อมด้วยพระสงฆ์จากวัดต่างๆ ได้แก่วัดคลองน้ำใส วัดใหม่ วัดโค้งสนามเป้า วัดโบสถ์วัดกลาง วัดสวนมะม่วง ที่ร่วมเดินบิณฑบาตเนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งมีขบวนพระพุทธรูปตามด้วยพระภิกษุสามเณรที่เดินรับบาตรมาเป็นแถวท่ามกลางประชาชนจำนวนมาก โดยพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ได้จัดเตรียมสิ่งของไว้เป็นชุดๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนำมาจากที่บ้านอย่างเรียบร้อยเพื่อให้สะดวกในเวลาที่จะทำบุญใส่บาตร นอกจากนั้นบรรยากาศที่บริเวณริมทะเลสาบทุ่งนาเชย ประชาชนและครอบครัวต่างเริ่มทยอยมาให้อาหารนกอาหารปลาและร่วมกันปล่อยปลาเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่เพราะตามความเชื่อที่ว่าการปล่อยนกปล่อยปลาที่ขังไว้ให้เป็นอิสระในช่วงวันขึ้นปีใหม่ สัตว์ต่างๆที่ถูกขังไว้ก็จะได้รับการปล่อยให้เป็นอิสระ เป็นการล้างบาปและสะเดาะเคราะห์ให้สิ่งชั่วร้ายที่อยู่ในตัวให้หมดสิ้นไป ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีและมีแต่ความสุขความเจริญ เป็นการสร้างบุญกุศลให้ตัวเอง และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ